ตาครับ คนเราตายอ่ะไปไหนต่อครับ
ไปไว้ยอดตึกมั้ง ไม่น่าถาม เขาก็เอาไปไว้วัดเลยสิ
แล้วไปไหนต่อครับ
อ้าวเขาก็เอาไปสวดเลย3 วัน 7 วันแล้วแต่เจ้าภาพ
แล้วไปไหนต่อครับ
พอสวดเสร็จก็เอาไปเผา ดวงวิญญาณก็จะล่องลอยไป ถ้าทำดีก็ขึ้นสวรรค์ทำชั่วก็ตกนรก
แล้วหลวงตาครับอู้สงสัยมากเลยครับ ว่าบนสวรรค์มันมีอะไรอะครับ
ก็มีเทวดา
แล้วมีอย่างอื่นอีกไหมครับ
แล้วก็มีนางฟ้า
มีอย่างอื่นอีกไหมครับ
ก็มีพระอินทร์
มีอย่างอื่นอีกไหมฮะ
มีสนามมวย
สนามมวยมีไว้ทำไมอะครับ
มีไว้ชกกัน
ใครจะชกกันนะครับ
มึงกับกูนี่แหละ
แล้วหลังจากสวรรค์นะครับหลวงตาไปไหนต่อครับ
พระน้อย ฉันไม่รู้หรอกนะ เพราะฉันไม่เคยตาย
โอ้ย อายุก็มากแล้ว ยังไม่เคยตายอีกเหรอหลวงตา
โอ้โห เล่นด้วยเหรอพระอวตาร
คนเราก็ตายไปแล้วอะฮะทำไมเราต้องไปขุดเขาด้วยอะครับ
โอ้ อันนี้สำคัญ ที่เขามาช่วยกันขุดช่วยกันทำเนี่ย ก็หมายถึงว่าเขามาปลงกับร่างกายที่สิ้นชีวิตไปแล้วว่าชีวิตของเราเนี่ยมันไม่เที่ยงนะ คนเราเกิดมาเนี่ยพอตอนมีอายุนี่พออยู่ไปนี่ก็หาว่าสิ่งวัตถุเนี่ยมาบำเรอความสุข แล้วก็เห็นเงินทองเป็นสิ่งสำคัญ แต่เวลาตายไปแล้ว เอาอะไรไปไม่ได้เลย แม้กระทั่งเศษเงินยัดปากเอาไว้ก็ยังเอาไปไม่ได้ เพราะเวลาเผาแล้วมันก็เป็นเศษเถ้าเศษธุลี อย่างที่เขาบอกว่าคนเราเนี่ยมันมาจากดิน สุดท้ายก็ลงสู่ดินเหมือนเดิม
ผู้ที่ไปลอยอังคารนะครับ
อ๋อวันจันทร์เขาไม่ว่างครับ
หลวงพี่เสิร์ชฮะ หลวงพี่ก็บวชมาหลายวันแล้วหลวงพี่น่าจะรู้นะฮะคนตายไปแล้วเนี่ยเขาไปสบายไหมครับ
หลวงพี่ว่าก็น่าจะสบายพอสมควรนะ เพราะถ้าลำบากเนี่ยเขาคงกลับกันมาหมดแล้วล่ะ
หลวงพี่เป็นตลกนี่หลวงพี่ตลกปะเนี่ย
ใครอยากเป็นเศรษฐี
ฉันนะสิ ฉันนะสิ
หลวงตาครับผมว่าของผมขำกว่านะ
อะไร
กระเทยตายตอนไหน
ตอนโดนแทง
ตอนเจอกัน
ยังไง
ว้ายตายแล้ว
เหรอ
ตา
ทีหลังอย่าเล่นกับหลวงตาอย่างนี้นะ
ครับ
ไม่สำรวม
เริ่มพิธีแล้วนะตั้งใจ เจ้าวะ เจ้าวะ เจ้าวะ
อะไร
จับเอาไว้ อนันตปัจชยเยอปาติเทเทนาอปาติยาอปาติเทเทคืออปาติโทอปาติกืดกืดกืด เสร็จแล้วก็โปย เสร็จแล้วก็โปย
ฮะ
เสร็จแล้วก็โปย
อะไร
เสร็จแล้วก็ปล่อยเซ จะถือไว้ทำไมล่ะ เอากระซอเซโม เอากระซอเซโม
ฮะ
เอากระสารเสกมา
เอากระสาเขาสารเขาสารเอาเขาสารที่เสกเขาจ่ายไม่ใช่เอากระสารเซโมเอากระสารเซโมใครจะฟังรู้เรื่องเนี่ย โอ้
จะดุทำไมเนี่ย
อะไรของมึงเนี่ย เอาไป
โอมานันตปัจชยเยอปฏิเทเทนาอปติยาอปติเทเทคืออปติโทอปติกืดกืดกืด เอาน้ำมนต์มา
ต้องช้าๆนะ
ครับ
เวลาเราพูดกับผมช้าๆแล้วก็ชัดๆรอเรือต้องเป็นรอเรือ
ครับ
รอริงต้องเป็นรอริง
ทำไมรอลิงกระดกลิ้นน่ะ
เรือน่าอยู่ในริงไง
เขามีแต่ลิงนั่งอยู่ในเรือ
ไม่ต้องเสือก บ้านกูเขาเล่นอย่างนี้
เล่นผิดที่ยังมาเถียงกูอีก
อะไรของมึงเนี่ย
เอาน้ำมนต์มาสิ
น้ำมนต์กันน้ำมนต์ดิ สอบูสอบูเฮบะเฮซอซอซอบูเฮเบฮักบ้านอักโปโจเฮบะเฮเจ้าเจ้าเจ้าปุ๊บ อ้าวงงเสียควาย
ไม่งงได้ไงมึงมันอยู่คนเดียว
กูก็มีนะเว้ย เซมวันลามาจุกรู
บ้าโฆษณา
เพื่อนเล่นมึงเหรอ
เฮ้ยนี่อาจารย์มึงเนี่ย
อาจารย์ไม่ใช่พ่อครูนี่